สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการลบประวัติล้างประวัติในแอป Safari ค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยมีพื้นที่การจัดเก็บในมือถือนะคะที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยการลบนี้นะคะก็จะลบทั้งข้อมูลประวัติต่างๆ ที่เราเคยค้นหานะคะ โดยสามารถนะคะล้างได้ทีเดียวเลยนะคะทุกคนไม่ต้องเสียเวลามานั่งกดกดกดนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะต้องทำยังไงมาบอกกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะ เข้าตัวตั้งค่าใน iPhone ได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาลบประวัติและล้างประวัตินะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเข้าไปที่คำว่าตั้งค่าได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเข้ามาที่ตัวตั้งค่าแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการเลื่อนลงไปค่ะ หาแอปนะคะตัว Safari นั่นเองนะคะ ทุกคนนะตัวนี้เลยค่ะตัว Safari นะเราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะทำการเลื่อนลงมาด้านล่างต่อได้เลยนะ พอเราเลื่อนลงมาแล้วนะคะ จะมีคำว่าล้างประวัตินะคะ และข้อมูลเว็บไซต์นะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดล้างประวัติและข้อมูลเว็บไซต์ไปได้เลยค่ะ เขานะคะก็จะมีให้เราเลือกด้วยเนาะว่าเราเนี่ยต้องการชั่วโมงที่แล้ววันนี้นะคะ วันนี้และเมื่อวานนี้หรือว่าประวัติทั้งหมดนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกประวัติทั้งหมดก็กดไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดนะคะไปต่อกันที่คำว่าล้างประวัตินั่นเองค่ะ พอเรานะคะกดไปที่คำว่าล้างประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ในตัวแอป Safari ของเราเนี่ยก็จะถูกล้างข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการค้นหาต่างๆนะคะ ก็จะถูกลบไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพลอยพาไปเปิดดูตัว Safari กันเนาะโอเคค่ะทุกคนแล้วพอเรานะคะกดเข้ามาที่ Safari นะคะเราเนี่ยก็จะสามารถนะคะใช้ข้อมูลได้ตามปกติเลยนะคะแต่พวกข้อมูลเก่าๆเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วนะคะทุกคนเนี่ยพวกประวัติอะไรต่างๆนะคะใน Safari เนี่ยก็จะไม่มีนั่นเองนะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยลบข้อมูลต่างๆนะคะทั้งหมดทีเดียวพร้อมกันได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยให้เรานะคะมีพื้นที่เก็บข้อมูลในโทรศัพท์เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทำตามพลอยนะคะ ก็ไปทำตามกันได้เลยค่ะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย